สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาซ่อมเครื่องเชื่อมกันอีกเครื่องนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อนี้นะ ตอนนี้มาในอาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดติดนะ ติดสวิตช์แต่ว่าตัวพัดลมไม่หมุนนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูจากหน้าเครื่องนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะ อ่าเปิดเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่าเรียบร้อยครับ อ่ามีมี power นะ มีชุดไฟ power ติดนะครับ อ่าแล้วก็ดับไปนะครับ เรียบร้อยละ ก็คงจะน่าจะช็อตนะครับ แม่งก็คงไม่ดับนะ โอเค เดี๋ยวดูข้างในกันครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะเป็นลักษณะสองบอร์ดนะครับ ทั้งบอร์ดภาคจ่ายไฟแล้วก็บอร์ด output นะครับ ก็ชุดหม้อแปลงนะ ชุดไดโอด ชุดนี้ก็เป็นชุดเป็นบอร์ดด้านบนนะครับ ชุดผลิตภัณฑ์นะ ชุดนี้ switching อยู่ตรงไหนเอ่ย switching อยู่ด้านนี้นะครับ ทำไฟยี่สิบสี่อยู่ด้านนี้นะ ก็แสดงว่า อ่า ไฟสามร้อยวิ่งจากตรงนี้ไปนะครับ นี่ไฟสามร้อยนะ วิ่งจากตรงนี้เข้าชุดนี้นะครับ พอเข้าชุดนี้เสร็จ ก็จะผ่านไปที่ MOSFET นะครับ น่าจะเป็น MOSFET นะ สามสี่ ตัวนี้ ชุด MOSFET แล้วก็เข้าที่ switching นะครับ แล้วก็จ่ายไฟออกมานะครับ ตอนนี้เราจะทดลองดูว่าเขาช็อตกับตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวตัดสายออกก่อนนะครับ ต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมถอดอ่าชุดนี้ออกเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ดูสะดวกสะดวกนะ คราวนี้เราก็มาวิเคราะห์การซ่อมกันก่อนนะครับ ว่าเขาจะเกิดจากอะไรนะครับ เมื่อกี้เปิดปั๊บเราก็เราก็ดับไปนะครับ ก็แสดงว่าน่าจะน่าจะมีมีอะไรช็อตอยู่นะครับ แต่ถ้าช็อตจริงๆนี่หลอดไฟน่าจะติดนะ อาจจะเกิดปัญหาจากชุดชุดภาคจ่ายไฟของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องจะต้องถอดออกก่อนก็คือเบื้องต้นเลยนะครับ เราเช็คก่อนว่าชุดนี้มีไฟสามร้อยไหม ชุดไฟสามร้อยเนี่ยมีไหม มีไฟส่งขึ้นมาถึงนี่ไหมนะครับ มันเราก็ดึง connector นี้ออกไปเลยนะครับ ดึงออกไปเลยนะ ดึงออกไปปลดออกไปปั๊บ จากนั้นนะครับ ก็จะเหลือแต่ชุดสามร้อยนี่เท่านั้นชุดนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะถอดพัดลมออกก่อนนะครับ พวกพัดลมพวกด้านนี้นะ เราถอดชุด output ออกไปก่อนครับ เราจะพิมพ์ทำอะไรนะ แล้วชุดที่ชุดที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เนี่ยเขาส่งไฟสามร้อยเข้าชุดนี้ แล้วก็ผ่านเข้ามา switching switching ก็จะส่งไฟยี่สิบสี่ลงไปเพื่อเปิดรีเลย์ตัวนี้นะครับงั้นเราก็ถอดออกได้นะครับ ถอดออกตัวนี้ได้ก่อน เพราะว่าเราถอดแล้วเราเช็ครีเลย์ทีละตัว ทีละชุดจะง่ายกว่านะครับ เช็ครีเลย์ว่ารีเลย์ทำงานไหม เปิดปั๊บทำไมทำไมไม่ทำงานนะครับ ถ้ารีเลย์ไม่ทำงานหนึ่งนะครับ ไม่มีไฟออกจากจุดนี้ลงมาที่รีเลย์นะครับ สอง อ่า ในเบื้องต้นเลยจะต้องมีไฟขึ้นมาตรงนี้โผล่ขึ้นมาประมาณสักสามร้อยนะครับแม้ว่ารีเลย์จะไม่ทำงานก็ตามแต่ว่าเขาก็จะผ่านในชุดชุดนี้ครับชุด พวก เอ็น ที ซี พวก Degaussing นะครับ Degaussing เนี่ยจะจะส่งผ่านไฟในส่วนหนึ่งนะครับในส่วนหนึ่งประมาณไฟ สองร้อยนี่แหละครับส่งให้กับชุดนี้นะครับส่งให้กับชุดนี้นะ ก็เดี๋ยวเรา เช็คทีละตัวครับคราวนี้อ่าเราเช็คดูก่อน เราเช็คชุดสามร้อยก่อนเลยครับ เราไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะ เราก็เช็คเข้าไปเลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเช็คเข้าไปเลยนะครับชุดสามร้อยนะ เปิดดูก่อนเลยนะครับ อ่ะโอเค เปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง มีไฟอยู่ร้อยกว่าโวลต์ครับ เนี่ยขึ้นมาเป็นสองร้อยครับคราวนี้สองร้อย อ่าเกิดอะไรขึ้น เขาจะได้อยู่ที่ประมาณสักสามร้อยโวลต์นะครับ แม้จะแม้จะไม่ผ่านชุดรีเลย์นะ เนี่ยค่อยๆขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วก็ลงอ่าประมาณนี้สองร้อยเก้าสิบนะครับพอเปิดปั๊บอันนี้หายหายไปเพราะว่าเขากินไฟไปนะครับ แต่ว่าเราต้องตรวจชุดนี้ก่อนครับชุดนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเพิ่งขึ้นสามร้อยครับค่อยๆไต่ขึ้นสามร้อยซึ่งแปลกๆอยู่ปกติปกติจะจะเปิดปั๊บแล้วขึ้นเลยครับ เปิดปั๊บเราจะได้ประมาณสามร้อยเลยมีปัญหาที่ C ไหม แล้วก็ตัวตัวนี้ครับ degaussing เนี่ย ตัว degaussing เนี่ยเขามีความความต้านทานของเขาอยู่เขาส่งผ่านไฟหรือเปล่านะครับอ่ะเราลองดูก่อนครับ เช็คดูก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับพอเราปิดแล้วจะเกิดอะไรนะ ในบวกในลบลองดูนะ ไฟก็ ยังมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเช็คชุดนี้ก่อนผมแปลกๆใจอยู่ว่าปกติชุดนี้เปิดปั๊บจะได้ประมาณสักสามร้อยเลยครับประมาณสามร้อยโวลต์จะไม่ค่อยขึ้นขนาดนี้นะ อันนี้ก็ช้าๆอยู่นะ ก็เดี๋ยว เราเคลียร์ไฟก่อนนะครับคือยังไงก็มีไฟบ้างอยู่นะครับมีอยู่นะ เนี่ยมีไฟอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างจะจะดูยากหน่อยนะครับ ผมสงสัยว่า อ่า degaussing เนี่ย ปกติไฟเขาจะเข้า line กับ neutral ตรงนี้นะครับเนี่ย line กับ neutral นะ เข้าชุดนี้เลยนะครับเนี่ย line กับ neutral ก็ต้องเริ่มเช็คจากนี้นะครับว่าไฟสองร้อยยี่สิบนี่เข้าไหมเขาผ่านสวิตช์ไหมผ่านเสร็จนะครับผ่านเสร็จแล้ว เขาออกจากวงจรบิดไหมนะครับ หรือว่าไฟสองร้อยยี่สิบเนี่ยเข้าวงจรบิดได้ไหม เข้าได้กี่โวลต์ประมาณนั้นนะครับโอเคมาต่อกันครับหลังจากที่จับไปจับมาขยับไปขยับมารู้สึกจะเข้าที่เข้าทางครับ งงๆอยู่อาจจะสกปรกครับ อ่าเมื่อกี้วัด degaussing แล้วนะครับวัด degaussing จากที่ไม่มีความต้านทานนะครับก็มีโผล่ขึ้นมานะ เนี่ยแต่เยอะอยู่ครับเป็นเมกนะไอเป็นกิโลนะ ค่อนข้างจะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนนะ ก็คราวนี้ อีกรอบนึงครับคราวนี้ขยับไปขยับมาจะสนิมครับ อ่ะลองดูนะ จะได้ไฟเท่าไหร่นะครับ สาม สอง หนึ่งเปิดปั๊บ ก็ไม่ต่างกัน คล้ายๆเดิมนะ ผมก็งงๆอยู่นะครับน่าจะสกปรกนะ อันนี้อันนี้อันนี้ลายกับนิวตันเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวไม่มีครับเกิดอะไรขึ้นไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราต้อง ทำใหม่ครับ สงสัยดีเขาซิ่งน่าจะมีปัญหาครับ เนี่ยมาแล้ว ขยับเมื่อกี้มาแล้วครับเนี่ยมาแล้วนะ พอมาเสร็จครับ เราก็ไฟชุดนี้ครับ ไฟชุดนี้มีสามร้อยครับ โอเค ตัวปัญหาน่าจะอยู่ที่ตัวดีเขาซิ่งครับ โอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมไป หาเจ้าดีเขาซิ่งมาเรียบร้อยนะครับตอนนี้ซื้อมาสองตัวนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ลองเลยนะ คราวนี้เรามาวัดดูครับว่าตัวใหม่ตัวเก่าที่ต่างกันยังไงอ่ะดูใกล้ๆนะครับ ดีเขาซิ่งนี่เขาก็จะมีความต้านทานของเขาอยู่เป็นตัวต้านทานตัวหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะนี้นะยี่สิบโอห์มประมาณนี้นะครับมันถ้าเราหาไม่ได้หาไม่ได้นะครับเราก็ใช้ตัวต้านทานสักสิบห้าวัตต์ขนาดนี้ก็ได้ครับ สิบห้าวัตต์อันนี้ผมซื้อมาสิบห้าโอห์มนะครับ สิบห้าโอห์มได้สิบโอห์มได้นะครับ ค่าต่ำๆได้ตัวนี้แค่อ่าเป็นวงจร soft start แล้วก็เป็นฟิวส์อยู่ในตัวนะครับ ถ้าร้อนมากๆเขาก็จะตัดวงจรออกไปเจ้าตัวนี้นะ อ่ะตัวที่เสียครับตัวที่เสียนี่สนิมขึ้นนะครับ แล้วก็วัดวัดขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างนะครับตามอารมณ์ของเขาเนี่ยเป็นหนึ่งเมก หนึ่งเค โน่นนี่นั่นไปไฟก็เลยไฟก็เลย ไปไหลไม่สะดวกนะครับ มานี่นะอันนี้เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อยนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วทำไงต่อครับเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ย เราควรจะตรวจสอบชุด ชุดวงจรชุดชุดนี้นะครับชุดสามร้อยนะว่าตอนนี้เขามีไฟได้หรือยังแล้วก็ตรวจสอบรีเลย์ครับว่ารีเลย์ทำงานได้ไหมถ้าใครมีแหล่งจ่ายไฟใช้ยี่สิบสี่โวลต์ ป้อนเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยป้อนนะเดี๋ยวผมตรวจสอบชุดชุดไฟสามร้อยก่อนนะครับมาลองดูกันครับ ว่าเปิดปั๊บนี่เราจะได้ไฟสามร้อยเลยไหมนะครับเพราะปกติเปิดแล้วนี่กว่าเขาจะมานะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะปกติเปิดนี่ก็ต้องก็ต้องโผล่มาเลยครับประมาณนั้น ไม่ใช่ว่าค่อยๆขึ้นนะครับ อ่ะลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่งปึ๊ดเปิดนะครับ เปิดแล้วเดี๋ยว เปิดยังไงก็ไม่มาครับไม่ได้เสียบปลั๊กนะ อ่ะเสียบใหม่นะครับ อ่ะเสียบเรียบร้อยละ โอเคยังไม่ได้ลองกันเลยนะครับ ลองไปพร้อมๆกันนะ อ่ะลองใหม่นะครับ สาม สอง หนึ่ง ปึ๊ด ก็ลักษณะเหมือนเหมือนเดิมไหมเนี่ยขึ้นเร็วกว่าเดิมไหม ค่อยๆเก็บประจุสามร้อยกว่านะครับสามร้อยกว่านะ ขยับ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 ก็น่าจะใช้ได้แล้วครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วนะ ตอนแรกนี่ก็ค่อยๆขึ้นนะครับขึ้นน่าจะตามตาม การเก็บประจุของ C นะครับแต่ว่าลักษณะยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับดูสิ สนิมกินขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนวงจรออกมาให้ดูนะครับเดี๋ยวเขียนวงจรมาให้ดูว่าเขาต่อลักษณะยังไงสามร้อย สามร้อยสิบเก้านะมีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้น่าจะทำงานได้นะ อ่ะคราวนี้ต่อมานะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเรา คลายประจุก่อนนะ คลายไฟตรงนี้ก่อนนะครับ จะอันตรายนะ เคลียร์ก่อนนะครับไฟสามร้อยเขาจะค้างอยู่นะครับ อ่าเรียบร้อยนะเคลียร์ออกแล้วนะ ต่อมาครับเราเช็ครีเลย์ครับเช็ครีเลย์ อ่าเราเช็คแยกไปเลยนะครับเราเช็คแยกไปเลยเพราะทุกครั้งเนี่ยผมก็จะเช็คแยกนะครับจะหลังกล้องหน้ากล้องต่างๆผมก็จะเช็คแยกนะครับ รีเลย์เขามีขั้วบวกขั้วลบของเขาถ้าเราไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นบวกลบนะครับขั้วไหนเป็นบวกเป็นลบบางตัวก็มีวงจรบางตัวตัวนี้อย่างมีตัวนี้มีไดโอดไดโอดคอมมาอยู่ ก็เราตรวจได้ง่ายๆครับ รีเลย์เนี่ยเราตรวจจากชุดข้างบนได้นะครับไหนล่ะชุดข้างบน เดี๋ยวนะเนี่ยชุดนี้ครับ ชุดนี้เราสามารถตรวจได้ว่า สีแดงเป็นบวกหรือสีดำเป็นลบนะครับเราก็ยืดขึ้นหน่อยนะ สมมุติว่า ผมจะตรวจนะผมตั้งโอห์มปีดนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าขั้วไหนบวกลบนะสมมุติสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ย เขาจะไฟเขาจะออกจากจากจุดนี้แล้วครับจุดนี้นะ ไฟเขาจะออกจากจุดนี้นะครับเช็คง่ายๆก็คือจะมีเจ็ดแปดหนึ่งสองอยู่ เราเช็คที่เจ็ดแปดหนึ่งสองได้หลังเขาจะเป็นขั้วบวกไอ้ขั้วลบครับเนี่ยขั้วลบผมมาแตะขั้วบวก ขั้วสีแดงนะ ผมแตะขั้วสีแดงดังไหมถ้าไม่ดังก็แสดงว่าเป็นขั้วบวกครับแค่นี้เองนะครับเนี่ยนะอ่ะอีกอันนึงผมก็เอาใส่สีดำเข้าไป ดำนะถ้าเขาถ้าดำเป็นขั้วลบแตะที่หลัง ไอ เอฟ ต้องดังครับเนี่ยครับ ดังละแสดงว่าดำเป็นขั้วลบครับอ่ะมาต่อกัน จริงๆแล้วต่อขั้วไหนก็พอจะได้อยู่แค่เช็ครีเลย์นะครับ อ่าดำเป็นขั้วลบลบอยู่ตรงนี้นะ ลบอยู่ด้านขวา ผมก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่อย่างนี้เลยนะปล่อยไฟยี่สิบสี่เข้ามาครับ ปล่อยไฟยี่สิบสี่เข้ามายี่สิบสี่สัก ศูนย์จุดห้า แอมป์หนึ่งแอมป์ได้นะครับถ้าได้ยินเสียงดังต๊อกแต๊กอะไรอย่างนี้ก็จบครับไม่มีปัญหาอะไร อ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยไฟยี่สิบสี่เข้ามาอันนี้เราเช็คแยกครับแนะนำให้เช็คแยกเพราะว่าจะง่ายกว่า จะง่ายกว่าว่ารีเลย์ทำงานได้ไม่ได้นะครับดีกว่าที่จะไปเอาอ่าไฟจากชุดข้างบนนะครับอ่าตอนนี้ผมตั้งไฟยี่สิบสี่ อ่าเปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง เปิดแล้วไม่ทำงานนะครับ เปิดแล้วไม่ทำงาน แล้วไม่ทำงานแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ หนักกว่าเดิมอีกนะครับก็คือช็อตครับเนี่ยเปิดแล้วช็อตครับ เนี่ยเปิดแล้วช็อตนะ เนี่ย ซี ซี ครับช็อต ผมปล่อยไฟยี่สิบสี่เข้ามานะไฟยี่สิบสี่ผมหายหมดเลย นะครับไม่มีเลยนะครับกินโวลต์ไปตั้ง ศูนย์จุดสี่แปด นะครับ อ่าปิดนะปิดปั๊บผมตั้งไฟยี่สิบสี่นะยี่สิบสี่ที่ครึ่งแอมป์นะครับ แสดงว่าช็อต ช็อตอะไรเอ่ยคราวนี้หนึ่งช็อตตัวรีเลย์นะครับ สองช็อตไดโอดตัวนี้นะครับจริงๆแล้ววงจรเขาไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะครับผมว่าช็อตไหมอ่ะลองดูครับช็อตไม่ช็อตคราวนี้ ตั้งโอห์มปีดครับ เนี่ยครับช็อต ช็อตนะ นี่ครับช็อต ปกติเขาบวกกับลบจะไม่ช็อตครับบวกกับลบจะไม่ช็อตนะตั้งโอห์มปีดแล้วขึ้นโอห์มเลยครับอ่า ศูนย์จุดห้า โอห์มครับ ศูนย์จุดห้า โอห์มนี่ก็คือความต้านทานภายในเขาไม่มีเลยนะครับแล้วก็อาจจะช็อตที่ไดโอดตัวนี้นะครับ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวลองถอดไดโอดออกมาเช็คดูนะครับถอดไดโอดเช็คดูก่อนนะแป๊บนึงแล้วกันนะครับหลังจากที่ตรวจสอบแล้วนะครับก็สงสัยที่ตัวไดโอดนะ ก็เป็นไปตามคาดครับไดโอดเขาช็อตนะ นานๆทีนะครับ ตั้งแต่ซ่อมมาก็เพิ่งเห็นไดโอดช็อตนะ นี่ครับ ไดโอดก็ไดโอดตัวนี้ปกติก็จะป้องกันแรงดันย้อนกลับนะครับ เพราะว่ารีเลย์เนี่ยเขาเป็นคอยนะครับเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาอาจจะมีแรงดันย้อนกลับไปกลับมานะครับทำให้อ่าไปทำให้ทรานซิสเตอร์เสียหายนะครับซึ่งแต่ว่าวงจรนี้ไม่มีทรานซิสเตอร์นะเขาปล่อยไฟตรงๆเข้ามาเลยครับ ก็คงจะไม่ให้มีไฟย้อนกลับในอีกบางส่วนไปนะครับ ก็ปกติก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไม่ช็อตนะเนี่ยปกติวัดไม่ขึ้นอะไรนะ ขึ้นความต้านทานก็น่าจะเป็นความต้านทานของคอยนะครับประมาณ หก ศูนย์จุดหก เค นะครับ ศูนย์จุดหก เค นะ ก็เท่าไหร่ก็บวกลบคูณหารกันนะครับประมาณนี้นะ อ่ะคราวนี้เรียบร้อยครับ เรียบร้อยก็ วัดเลยครับเอาไฟป้อนเข้าไปนะครับ เราป้อนไฟเข้าไปนะ ป้อนไฟบวกไฟลบเข้าไป เนี่ยประมาณนี้ครับ ลองดูสิป้อนได้ไหมนะครับ ถ้าได้เราก็จะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับอ่ะลองดูนะเปิดนะครับสาม สอง หนึ่ง เนี่ยครับทำงานนะ ปิด อ่า เปิดใหม่นะครับ เปิดครั้งเดียวทำงานไปเลยเหรอ สงสัย ไฟยังค้างอยู่นะครับ อ่าน่าดับไปแล้วครับอ่าทำงานแล้วนะ ถ้าผมกลับขั้วจะเป็นยังไงผมไม่แน่ใจถ้ากลับขั้วไดโอดตัวนี้จะช็อตไหมก็ลองดูครับช็อตเราก็เปลี่ยนใหม่อีก ลองดูนะสาม สอง หนึ่ง โอเค เขาไม่ทำงานครับ อ่า แสดงว่าไดโอดตัวนี้ป้องกันการกลับขั้วครับ ต่อไฟให้ถูกขั้วเท่านั้นเองนะครับ อ่า ไม่ได้ป้องกันการย้อนกลับด้วยนะ อ่า ลองดูนะ หรือเจ๊งไปแล้วก็ไม่รู้ อ่า เปิดใหม่ครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า โอเค เพราะว่ากลับขั้วแล้วเขาไม่ทำงานครับ ปกติถ้าไม่มีไดโอดนี่ใส่เข้าไปคอยเขาทำงานได้อยู่ อ่ะ เรียบร้อย ทำงานได้แล้วครับ ถ้าเรา ถ้าเราไม่ ไม่ตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับ ก็อาจจะทำให้แหล่งจ่ายไฟของเรามีปัญหาครับ ซึ่งอาจจะมีปัญหาไปแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะเขาช็อตแล้วนะครับ ก็โอเคครับ คราวนี้ ผมยังไม่ได้เช็คข้างบนว่าช็อตไม่ช็อตนะ ถ้าข้างบนช็อตจริงๆนี่เดี๋ยวหลอดไฟเขาก็ติดแดงขึ้นมาครับ ตอนนี้เรามาลองกันครับ คราวนี้ถ้าทำงานได้ รีเลย์ทำงานปั๊บตัดต่ออะไรไปนะครับ ชุดนี้จ่ายไฟจริง พัดลมจะต้องหมุน แต่ว่าผมยังไม่ใส่พัดลมนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าพัดลมเนี่ยเขาใช้ไฟเท่าไหร่ น่าจะใช้ไฟยี่สิบสี่ พัดลมอาจจะเสียอีกนะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เช็คพัดลมนะ เอาง่ายๆก่อน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ มาลองพร้อมกันครับ คราวนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ เราจะปล่อยไฟสามร้อยเข้ามาครับ จะทำงานได้ไหม ถ้าทำงานได้ ต้องได้ยินเสียงรีเลย์ตัดต่อนะครับ ต๊อกแต๊กนะ หรือไม่ก็มีไฟยี่สิบสี่ออกมานะครับ ส่วนพัดลม เดี๋ยวพัดลมค่อยใส่กันนะครับ เอาแค่เปิดแล้วไฟทำงานก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าไฟเขาจะหายไหม ตอนแรกเปิดปั๊บนี่ไฟเขียวติดนิดนึงแล้วก็ดับไปนะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไงครับคราวนี้ บวก บวกสีแดงนะครับ ลองดูครับ จะตุ้มตามไหม ไปพร้อมๆกันนี่นะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองเช็คดูนะครับ โอเค ลองดูครับ ถอดเสียบปลั๊กนะ ลองดูนะ จะระเบิดไหม สาม สอง หนึ่ง อ่า ทำงานครับ ทำงานแล้วรีเลย์ทำงานตัดตึ๊ก แล้วก็ไม่ทำอะไรต่อแล้วครับ แสดงว่าน่าจะใช้ได้แล้วครับ น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ มีไฟเข้า มีไฟเข้ามาถึงตรงนี้ประมาณ สองร้อยสามสิบสาม โวลต์นะครับ ก็ไฟไม่ถึง สามร้อย ไม่เป็นไร เพราะว่าเราต่อผ่านหลอดไฟครับ มีควันขึ้นตามมาครับ เห็นควันไหมครับ มีควันขึ้นตามมานะ มีควันขึ้นครับ มีควันขึ้นตามมา ผมว่าไดนี้มีปัญหาแน่ ไดร้อน อุ้ย ร้อนครับ ได ไดมีปัญหาต่อครับ มีควันขึ้นตามมา ก็งานเข้าอีก <laughs> โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ไดมีปัญหา ไดร้อนครับ ไดอาจจะช็อต หรือว่าแผงตั้งเสียครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเสียบพัดลมใส่ดูนะครับ เปิดนานไม่ได้นะ เอาแค่พัดลมติดก็พอครับ อ่ะ ตอนนี้ไฟเราทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะ โอ้โห ปัญหาซ้อนเข้ามาอีกครับ เครื่องนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ ผมเห็นควันขึ้นครับ เมื่อกี้เปิดนิดเดียว อ่ะ ลองเปิด เปิดแป๊บเดียวครับ สาม สอง หนึ่ง พัดลมไม่หมุนครับ พัดลมก็ยังไม่หมุน แต่ว่าไฟเปิดตลอดนะ ก็โอเคครับ เดี๋ยวต้องถอดแผงนี้ออกมาซ่อมแล้วครับ คราวนี้เพราะว่าไดมีปัญหาครับ ไดทำงานไม่ได้แล้วก็พัดลมไม่หมุนด้วย การที่พัดลมไม่หมุนนี่เกิดจากอะไร ไฟไม่มีหรือยังไงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพัดลมเขาใช้ไฟยี่สิบสี่ไหม เดี๋ยวมาทดสอบพัดลมอีกรอบนึงครับ แล้วก็ถอดไดนี่ออกก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ตอนนี้แช่ไดไว้ไม่ได้ เพราะร้อนแล้วก็ควันขึ้น เมื่อกี้เห็นควันขึ้นนะครับ แล้วก็ร้อนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องถอดแล้วล่ะครับ นึกว่าจะไม่มีปัญหานะ มีปัญหาตามมานะครับ